สนับสนุนโดย leelawadeeholiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมราเมนแบบฉบับสิงคโปร์กับ A Noodle Story ห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมากันที่สิงคโปร์กับ Amoy Street Food Center แหล่งรวบรวมร้านอาหารเด็ดระดับมิชลินไว้อย่างมากมาย กับร้านที่สร้างชื่อเสียงมาได้ไม่นาน แต่ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากกับ A Noodle Story กับเมนูราเมนแบบสิงคโปร์
จะพาคุณผู้ชมมาชมร้านนี้ คุณนิรุตนี่ที่เราตั้งใจมากันนี่เลย เส้นทางกุ้ง
เฮ้ย รู้แล้วอะไร
นี่ฮัลโหล
Welcome to another story.
เอ้ยเจ้าของร้าน
เอออ๋อนู่นอ๋อ hello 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 nice to meet you
เรานัดเขาไว้คุณผู้ชมครับว่าร้านเขาค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายมากก็เลยต้องขออนุญาตนัดเจ้าของร้านแล้วก็อนุญาตเราก็มาถ่ายทำเราไปถ่ายทำหลายร้านนะฮะ ใน center ตรงนี้ แต่ละร้านก็ 60 ปีมั่ง30 ปีมั่งร้านนี้เป็นร้านเดียวเลยที่อายุน้อยสุดเป็นราเมงสไตล์สิงคโปร์นะฮะที่เดียว ที่แรกแล้วก็ที่เดียวของโลกใช้คำนี้
ของโลก ของโลก ถึงว่าไงมีกุ้งสโลง
กุ้งใช่เขาไปทอดใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ไง
ไปทอดใช่ไหม
นี่ไง
เอา crispy this is fry right
นี่ไง crispy
It's a fried potato wrap ball.
เห็นไหม กุ้งสโลง
โอ้โหทำการบ้านไปอย่างดีจะชิมกันว่ายังไงแล้วให้เขาเล่าเรื่องว่า ร้านเขามีความแตกต่างกับร้านอื่นยังไงรอสักครู่เดียวครับ เฮ้ย
This is a medium. This is a small
อ่า
Singapore style ramen.
อ๋
อ๋อ
We started this 5 years ago.
อ เขาบอกว่าวันนึงเขาขายแค่200ชาม and when finish 200 finish
Only 200 dishes.
Because finish, because we limit it, because the place small,
อ่า
not enough space. So to maintain quality,
อ๋อ อ่า
we set at 200. Although sometimes there's more customer coming in, but
อ่า
อืม
no more.
เออ
อันนี้แตกต่างที่15เหรียญคือได้ไข่เต็มฟอง
เออใช่ อันนี้11เองใช่ไหมอันนี้แบบมีเดียมได้ไข่เต็มฟอง
11 นี่คือ11 เหรียญไงไข่เต็มฟองอันนี้8จะได้ครึ่งหนึ่งอันนี้จะได้เกี๊ยว3ลูก
อันนี้จะได้2 ลูก
2 ลูกนั่นคือความแตกต่าง
แล้วก็หมูชาชู หมูเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
ชาซิวชาซิว
นี่ผมได้ก็2ชิ้น
ชาซิว
ของคุณนิรุตได้3 ชิ้น
3 ชิ้น
นี่เป็นต้น
เพิ่มให้
So how to eat mix
You just mix. You can mix
โอเค
mix
the Ingredients one side, you mix the noodle well.
อ่ะ
So please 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 please
mix the noodle
Oh, okay.
please นี่ให้เจ้าของร้านทำให้ดูคุณผู้ชมนะครับ
แล้วโธ่เอ้ยทำเอง ผมทำเองเป็น
ระหว่างคลุกนี้เมื่อกี้เขากำลังเล่าให้ฟังว่าตัวเขามายังไง
เฮ้ย
5 ปีที่แล้วก่อนที่จะมาเปิดธุรกิจตัวเองเขาทำงานภัตตาคารญี่ปุ่น หรือภัตตาคารหลายๆภัตตาคารนะครับ แล้วก็ภัตตาคารพวกนี้เป็นภัตตาคารที่ติดมิชลินสตาร์หมดเลยนะครับ แล้วก็อยากจะทำธุรกิจของตัวเองก็คิดเรื่องบะหมี่ที่เป็นสิงคโปร์สไตล์แบบนี้ขึ้นมานะครับก็เลยได้แบบนี้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ดังเลยคุณผู้ชมฮะดังทำให้คิวยาวทีละ 45 นาที ใครมาสิงคโปร์ก็จะมา ทดสอบกันแบบเราเนี่ย thank you
อ่า
คุณผู้ชมจะบอกว่าเส้นเนี่ยเขาไม่เหมือนราเมนญี่ปุ่นเขาเป็นเส้นเล็ก แล้วก็มีความกรอบในตัวนะฮะกรอบมากกรอบกรุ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 บแล้วก็น้ำที่คลุกมาข้างล่างเมื่อกี้แหวกขึ้นมาในน้ำเต็มเลยข้างล่าง ออกรสชาติจะมีเผ็ดๆเล็กๆคล้ายๆคล้ายๆคลุกเจ้าซอส XO นั่นแหละที่ผมว่า
โหเสก
好食，
โหโหเสก
好好食。
อืมไฮโหเสกโหโหเสก
บึ๊บหายไปเลยคนชอบทานไข่คุณผู้ชมไม่ผิดหวังเลยบึ๊บหาย
นะ
มันมีกลิ่นทิ้งไว้ด้วยสุดท้าย
กินพะโล้อะไรหน่อยๆใช่ไหม
ครับ
กินไอ้ซีอิ๊วขาวเขานะ
ครับโอเค
so good
เร
Okay.
so delicious
าชอบมากขอบคุณมาก thank you thank you very much เขาเป็นเจ้าของร้านที่ยังหนุ่มอยู่นะครับ แล้วก็สร้างสรรค์อาหารได้ยอดเยี่ยมนี่แหละครับสตรีทฟู้ดตัวจริงสุดยอดเลยโอ้โหคุณ
Thank you.
ผู้ชม
And you add seaweed in where? In the soup, huh?
Ah, yes.
อยากมีประสบการณ์กับ Noodle Story แบบนี้เตรียมตัวมาสัก 45 นาทีก่อนหิวนะ เพราะว่าเราต้องรอเขานานพอสมควรเจ้าของร้านที่ยังหนุ่ม อยู่คุณผู้ชมครับ
So what's your name again?
Ah, Gwen. My name is Gwen.
กวน
Gwen.
แวะมาเยี่ยมเขามานะฮะ 45 นาทีต้องรอนะครับ เตรียมตัวมาด้วยขอบคุณคุณกวนมากครับ
Okay.
thank you thank you
ทิ้งขยะดีมากเลย
ไม่ใช่
เอาไม่จะเอามาอยู่ที่
ผมไปแล้วนะจะไปอีกสองร้าน
Thank you for coming.
Hey,
thank you thank
Thank you.
thank you.
you thank you
Okay, thank you.
Thank you, thank you.
thank you สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดยอด
Good. โอเคเลย